ยกขึ้นมาลูกนี้เป้าอยู่ไหนไม่ออกครับทุกคนครับก็สวัสดีรอบครับรอบนี้รอบรองชนะเลิศครับ ประเภทยุวชนสิบสามปีนะครับ ทีมอาร์ตพิจิตร พบกับศรัทธาสมุทรครับออกัสครับเป็นมือวางครับ เจอกับทีมศรัทธาสมุทรครับมือวางน้องนิดครับ ขึ้นมาเปลี่ยนครับ ขึ้นมาเปลี่ยนอย่างนี้ครับ อาพิจิตรส่งน้องออกัสมาวางอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ ครับรอบรองชนะเลิศนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งแชร์ครับ น้อง ผู้ลูกนี้ต่ำครับ ครับทีมศรัทธาสมุทรได้แต้มต่อหนึ่งแต้มนะครับ จากน้อง นัดครับเป็นผู้หญิงครับ ต่อจะรอบชิงเลยนะครับ น้องภูตีลูกนี้เปลี่ยนครับเอาครับจะสวนเลยหรือเปล่าครับอาร์ตพิจิตรครับออโต้เข้าวงมาแล้วครับตีโดนรับสองตีติดรับสามลูกนี้ครับนี่ครับ สามเหรียญทองครับ อือหือ ยังแม่นยำเหมือนเดิมครับน้องออโต้นี่ครับ ส่งน้องนัดขึ้นมาลูกนี้ หลุดโซนไปครับยังไม่เปลี่ยนครับ น้อง นัดขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับโอ้โหเปลี่ยนหน้าเป้าด้วยลูกนี้ครับ เดี๋ยวมาดูออโต้ครับจะตีลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เป้าอยู่ไหนไม่ออกครับทุกคน ยังไม่เปลี่ยนครับ ออกัดครับยกขึ้น มาลูกนี้ครับเปลี่ยนครับ ออโต้ขึ้นมาลูกนี้ยังไงครับ เก็บกี่แต้มครับ